สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนิงพามาหยังวะติ บ่ได้พามากิน บ่ได้พาไปไสเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาพามาทำดอกไม้สวรรค์เนาะค่ะเนาะ ดอกไม้จันทน์ค่ะพี่น้อง ดอกไม้จันทน์เนาะค่ะเนาะ พอดีมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นได้จากเฮาไปแล้ว ก็เลยว่า เออ เฮาก็สิเฮ็ดดอกไม้ไปให้เพิ่นเนาะจ้ะ อันที่จริงดอกไม้นี่หนิงเฮ็ดไว้หลายล่ะค่ะพี่น้อง ก็คือได้หลายล่ะเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้ก็เลยทุกครั้งที่เฮามีโอกาสที่สิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำหมู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ บ้านนอกก็สิประมาณว่า เออ ไปกินไปทานไปหยังซี้เนาะค่ะเนาะ พอดีเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้จากเฮาไปแล้ว ประมาณ 5 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ศพเพิ่นก็ยังอยู่ในบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอามาแล้วเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยถือโอกาสนี้ว่า เออ หลังจากเฮาว่างแล้วมาจัดดอกไม้ไปวางให้เอื้อยเพิ่นเป็นครั้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็บ่แน่ว่าหนิงอาจจะได้เดินทางไปอำเภอน้ำยืนเนาะค่ะเนาะ แต่เช้าหนิงก็บ่แน่ใจ หนิงอาจจะได้ไปซอยเพิ่นตอนประมาณแลงๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่า เออ จัดดอกไม้ไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์ครั้งสุดท้าย ที่จริงดอกไม้นี่หนิงเฮ็ดไว้ประมาณ 1,000 กว่าดอกเลยพี่น้อง หนิงกะเอาไปซอยบุญเพิ่นนำแน่ เอาไปอันนู่นนี่นั่นนำแน่เนาะค่ะเนาะ ที่เป็นงานขาวดำเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีโอกาสหนิงก็เอาไปให้เพิ่นซอยเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าพามาเฮ็ดอันนี้เนาะจ้ะ มาจัดดอกไม้ค่ะ หนิงเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว รอแต่จัดใส่ถุงแล้วก็ไปซอยเพิ่นอยู่เฮือนเนาะค่ะเนาะ ก็มาเว้ากัน บ่ได้พามากิน ก็กินคือเก่าพี่น้อง มากินขนมเป็นหมู่กันพี่น้อง กลับมาจากอันงานโรงเรียนนักเรียนประชุมเนาะค่ะเนาะ คุณครูเพิ่นเอิ้น ก็เลยได้ไปพอดี แล้วกลับมาก็มาจัดดอกไม้ สิเอาไปส่งเอื้อยเพิ่นเป็นครั้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฮักกันตอนยังมีชีวิตดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าสิไปฮักกันแบบตอนที่เขาจากไปแล้วอิหยังซี้เนาะ มากินขนมนำกันพี่น้อง อันที่จริง ถ้าถามว่าเขาเป็นญาติบ่ เป็นพี่น้องอันร่วมสายเลือดเดียวกันบ่ บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ เป็นคนในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นคนคือเฮือนใกล้กัน รู้จักกัน เคยกินนั่นกินนี่นำกัน เคยไปนู่นไปนี่นำกันเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นญาติพี่น้องโดยสายเลือดเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าดอกไม้เราก็มีอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้เราก็มีอยู่แล้ว เฮาก็เลยเอาไปให้เพิ่น เอาไปให้เอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิมาจัดแจงใส่ถุงละ น่าจะเป็นช่วงแลงๆ เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้หนิงอาจจะได้ลงเองเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นแฟนหนิงลง เพราะว่าถ้าแฟนหนิงอาจจะลงประมาณ 2-3 ทุ่มเนาะค่ะ เพิ่นเลิกงานมาเพิ่นจั่งสิได้ลงให้หนิงจั่งซี้เนาะ คลิปนี้หนิงสิลองลงเองเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเช้าบ่แน่ว่าหนิงสิได้เดินทางประมาณจักโมง ไปอำเภอน้ำยืนล่ะ ไปพักอยู่น้ำยืนคืนหนึ่ง ไปใช้สิทธิ์นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยสิไปซอยเพิ่นไว้ซะก่อน เกิดว่าเฮาพักกลับมาบ่ทัน แบบว่าไปส่งสการเพิ่น หรือว่าไปอิหยังนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยสิได้เอาไปไว้ให้เพิ่นก่อน คือตอนน่าจะเป็นตอนเย็นบ่ายๆ 4-5 โมงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิไปซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ไปซอยนู่นซอยนี่ แล้วก็ไปกินทานนำเพิ่น ตามภาษาบ้านเฮาคนอีสานเพิ่นสิเอิ้นว่ากินทานเนาะค่ะเนาะ ไปงานขาวดำเนาะค่ะ หนิงก็สิเอาดอกไม้ไปฝากเพิ่น แล้วก็สิไปกินทานนำเพิ่นเนาะ จะไปส่งเพิ่นครั้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้อง ตื่นมาเห็นหน้าจั่งว่ายังเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไป แต่ว่าเพิ่นก็เข้าๆ ออกๆ โรงพยาบาลประจำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีโรคประจำตัวของเพิ่น ในงานเฮาอาจจะบ่สามารถถ่ายให้ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นงานของเพิ่น เฮาก็ให้เกียรติเพิ่น แล้วก็แบบมันบ่แม่นงานในครอบครัวของเฮาโดยตรงเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ อาจจะถ่ายแต่ประมาณจั่งซี้ แล้วก็หนิงเอาไปให้เพิ่น ก็ซอยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ นู่นนี่นั่นจักเล็กจักน้อย เฮาก็ต้องกลับมาดูแลครอบครัวเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตื่นมาเห็นหน้าจั่งว่ายังเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ คนเฮาชีวิตมันสั้นเนาะค่ะเนาะ ถึงบอกว่าฮักกันตอนที่ยังมีลมหายใจดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็คุยกันเว้ากันดีกว่าเนาะค่ะเนาะ สิมาเสียใจตอนที่แบบว่า โอ๊ย เขาจากไปแล้ว แนวนู้นแนวนี้แนวนั้นเนาะค่ะเนาะ บ่มีโอกาสสิได้บอก บ่มีโอกาสสิเฮ็ดหยังให้เขาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง มีโอกาสเฮาก็เฮ็ด บ่มีโอกาสเฮาก็บ่เฮ็ด ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮงเนาะค่ะ กินขนมข้าวแต๋นกับหนิง พี่น้อง ถุงละ 10 บาทเด้นี่ ถูกบ่ <laughs> หลายคนว่าบ้านสาวหนิงอะ มีแต่ของถูกๆ เพิ่นว่า แม่นจ้ะ บ้านหนิงยังมีแบบ เป็นบ้านโบราณเนาะค่ะเนาะ ยังแบบของกะอาจจะถูกแหน่แพงแหน่กะเนาะค่ะเนาะ ปนกันไป อันนี้หนิงเฮ็ดเองเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้หนิงทำเองนะคะ กระดาษ ตั้งแต่ตัดกระดาษ เอ้า อันนี้ทำไมไม่มีหนวด บ้านเฮาเอิ้นดอกไม้จันทน์ ดอกไม้สวรรค์เนาะค่ะเนาะ อันนี้หนิงทำเอง เฮ็ดเองเบิดแล้วจ้ะเด้อ เดี๋ยวเราจะแพ็คใส่ถุงจัดแต่งให้มันเข้าที่จักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดไว้นานละพี่น้อง หลายโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 1,000 กว่าดอกนี่ไง หนิงเฮ็ดเอง เวลามีการมีงานจั่งซี้ก็สิไปซอยเพิ่น พอกบุญนำเพิ่นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เฮาซอยอิหยังได้เฮาก็ซอยกันไป อันนี้คือทำเอง อันนี้นวลจันทร์เนาะค่ะ อันนี้เราจะเอาไปให้เพิ่นเป็นครั้งสุดท้าย ส่งเอื้อยขึ้นบนสวรรค์ เอื้อยก็บ่ต้องเจ็บต้องปวด บ่ต้องเที่ยวไปโรงพยาบาลอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กะตื่นเช้ามากะเจอข่าวร้ายเนาะค่ะเนาะ ขอให้เอื้อยเพิ่นไปสู่สรวงสวรรค์ ไปเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้านางสวรรค์สวยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็ประมาณหลายเติบดอกจ้ะพี่น้อง หลายเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาไปให้เพิ่น แล้วเราก็สิได้จัดใส่ถุง บายๆ ค่อยๆ เราก็จั่งสิได้ไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดดอกไม้สวรรค์ไปส่งเอื้อยนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ส่งเพิ่นเอาไปจัด ที่จริงมันก็สิอันนี้แน่ เพราะว่าหนิงเอาใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิมาแค่มาจัดจัดจัดนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้อาจจะไปหลังบ้าน ไปหาซาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อาจจะบ่ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ เต็มที่ก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ สัญญาว่าหลังจากแล้วเวียกแล้วงานแล้วธุระปะปังเนาะค่ะ ทุกคนก็มีหน้าที่ เฮาบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง เราไม่ว่ากันก็ยังรักกันเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ฮักกันคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังหลาย แม่นบ่ได้ไปหากัน บ่ได้เที่ยวมาหากันก็แพงกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังคิดฮอดคิดถึง คิดฮอดคิดถึงทุกคน ฮักกันตอนที่เรายังมีลมหายใจเนาะค่ะเนาะ มีหยังกะให้อภัยกัน คนเฮาบ่ได้ว่าสิอยู่ได้นานคือสมัยตะกี้เด้พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาเอ้า เห็นหน้าจั่งว่ายังนี่พี่น้อง กระดาษนี้ก็ย่อเองเด้พี่น้อง กระดาษนี้เราก็มีที่ทำเองเนาะค่ะเนาะ ย่อเองก็ตัดตัด เฮาเฮ็ดเป็น อันนี้เขาเอิ้นว่าดอกเดี่ยวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นช่อ 7 5 3 คือเอิ้นว่าดอกช่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆ 4 โมงแลง เฮาก็จะไปให้เพิ่นไปส่งเอื้อยคนสวยของเฮาขึ้นสวรรค์เนาะค่ะเนาะ ขอให้เอื้อยหลับสบายเด้อเอื้อยเด้อ ขอให้ไปเป็นนางฟ้าพุ้นแหละ เพิ่นมักม่วน เพิ่นคนอารมณ์ดีเด้พี่น้อง คนอารมณ์ดี เพิ่นมักม่วน ทีนี้ก็สิเก็บไว้แต่เพียงความทรงจำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะเหลือแต่ความทรงจำที่เก็บไว้บ่มีมื้อลืมเนาะค่ะ กินน้ำอันนี้พี่น้อง น้ำอ้อยบ่ น้ำตาลสด น้ำตาลสดพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเฮาก็สิจัดอีกเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง วันนี้สิพาไปไสไปกินหยังเนาะจ้า มื้อนี้บ่ได้พามากิน พามาคุย มาทำดอกสวรรค์ไปส่งเอื้อยคนสวยของเฮาขึ้นบนฟ้าเนาะค่ะเนาะ ให้เอื้อยหลับฝัน ให้เอื้อยหลับอย่างมีความสุข แล้วก็บ่เจ็บ บ่เจ็บอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่เจ็บ บ่ทรมาน บ่มีอิหยังอีกแล้วเนาะค่ะ บ่ต้องห่วงอิหยังอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่สาวไปเป็นนางฟ้าสวยๆ อยู่บนสวรรค์เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็หนิงลาก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้า ว่าหนิงจะพาไปไสเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ จะให้หนิงมาทุกๆ มื้อทุกๆ เว็นเนาะค่ะเนาะ ฮักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรักมากกว่าเดิมนะจ๊ะเด้อ ฮักกันตอนที่เรายังมีลมหายใจ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หมูหันนอนละค่ะพี่น้อง